คำเตือน การพนันเป็นสิ่งไม่ดี คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรทำตาม
เอาหน่อยวะมา เหี้ยมันจะไม่ได้จริงๆเหรอวะเกมเนี้ยนะ มาครับท่านผู้ชมครับนะเหลือ สองหมื่นสี่ร้อย สี่พันแปดร้อยเก้าสิบสี่ บาทแล้วเดี๋ยวซื้อ free spin กับไม้นี้ดีกว่านะท่านผู้ชมครับนะ โอเคมาซื้อสองร้อยห้าสิบบาทนะ ดูกันเดิมพันรางวัลกันยาวๆเลยเกมเนี้ยสองจะซื้อไม้ละสองร้อยห้าสิบนะเพื่อที่จะลุ้นไม่ได้ซื้อต่อ ไป ซื้อต่อไป สำหรับใครที่ไม่รู้นะสำหรับตัวค่ายป๊อปนะป๊อปวินนะแม่งจะเป็นแบบนี้ตลอดเลย เมกาเวต้องมา ในเมื่อมามาไม่ได้ซื้อพันหนึ่งไปเลยแล้วกันโอเคครับท่านผู้ชมครับนะ เมกาเวเก้าร้อย สามร้อยสามสิบสองนะท่านผู้ชมมา ดูกันหน่อย โอเคหมูมา หมูมาแล้ว หมูมาไหม หมูมาไหมหมูแถวแถวสุดท้ายหมู โอเคได้หมูครับท่านผู้ชมครับ ไม่รู้คูณเท่าไหร่ไม่รู้คูณเท่าไหร่แต่ดูกันครับดูกันสามร้อยสิบหกบาทสามร้อยหกสิบเอ็ดบาท โอ้โหได้เวเท่านี้ว่ะท่านผู้ชมครับ คูณสองไปแล้วว่ะ เอากันหน่อยครับท่านผู้ชมครับ หมูมาแน่นแน่น แน่นๆไปคูณสอง หมูคูณสิบหกแล้วเฮียหมูคูณสิบหกหมูคูณสิบหกร้อยเก้าสิบสองบาท ชมพู ไม่ได้ครับคูณสามไปแล้วอ่ะท่านผู้ชมครับ เออไหลต่อได้แล้วหมูมาครับท่านผู้ชม สามไปดี queen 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 เฮียได้ A แทน ได้ A แทนไม่เป็นไรขอ queen หน่อยเหอะขอ queen ครับท่านผู้ชมได้หมูมาแทนว่ะ โอ้โหไม่เป็นไร อือหือหยาบครับท่านผู้ชมครับนะคูณห้าไปแล้วว่ะ เอากันหน่อยครับท่านผู้ชมครับนะเกมนี้ครับ Piggy Pop ครับท่านผู้ชมคูณหกแล้วและหมุนสุดท้ายครับได้หรือเปล่า ได้ไหมไม่ได้ครับโอ้โหได้มาทั้งหมดหกร้อยสี่สิบสี่บาทว่ะ ไปต่อแล้วกันนะสำหรับเกมนี้นะท่านผู้ชมครับนะซื้อกันต่อเลยอีกพันหนึ่ง มาครับเราจะลุ้นกันอีกสี่ไม้นะท่านผู้ชมครับนะ ว่าจะมี big win แตกให้ไหมสำหรับเกมนี้เริ่มกันเลยแล้วกันเออสวยแบบนี้ขอหมูแถวสองครับ หมูพิกกี้พิกกี้พิง พิกกี้พิงกูไม่ออกว่ะเฮ้ยเอ้ยเสียดาย คูณสองมาแล้วครับท่านผู้ชมครับนะ อือหือพิกกี้มาเต็มพิกกี้มาเต็มพิกกี้มาเต็มครับท่านผู้ชมครับนะพิกกี้พิกกี้พิกกี้แถวสอง ลีดมาไหมไม่ออกครับโอ้โหคูณสามไปแล้ว หมูมามะเยอะมากเลยนะรอบนี้แต่ไม่ออกว่ะ เฮ้ยมีสิทธิ์ลุ้นบ้างไหมเนี่ย มีสิทธิ์ลุ้นบ้างไหมลุ้น A ครับนะท่านผู้ชมครับตอนนี้บวกเพิ่มไปแล้ว มีเก้าเวเพิ่มมาแล้วคูณสี่แล้ว ขอหน่อยขอหน่อยครับพิกกี้แถวแถวสุดท้าย โอ้โห เกลือครับท่านผู้ชมครับนะ โอ้โห โอ้โห คูณห้าไปแล้วว่ะ เออแบบนี้สิควีนมาครับแล้วหมูแตกคูณห้า สี่สิบห้าบาทเหี้ยซื้อพันหนึ่งนะ โอเคได้อยู่ได้อยู่ครับแล้ว ไหลทั้งหน้าคูณแบบนี้เก้าสิบหกบาท จัดไป พิกกี้ ไม่ได้ว่ะ รอบนี้ไม่ได้ว่ะบวกเพิ่มเป็นคูณหกครับท่านผู้ชมครับ โอ้โหไหลมาแบบนี้เขียวออกไหมไม่ออกโอ้โหเสียดายจัดเลยคูณเจ็ดแล้วท่านผู้ชม คูณเจ็ดแล้วแล้วไหลหน้ามาแบบนี้ครับนะเก้าบาทคูณเจ็ด หกสิบสามบาทเฮีย พิกกี้พิกกี้โอ้ nice เจ็ดสิบบาทคูณเจ็ด big win big out ครับท่านผู้ชมครับนะสี่ร้อยเก้าสิบบาท เอาล่ะ เอาล่ะท่านผู้ชมครับนะคูณแปดแล้วคูณแปดแล้วฮะท่านผู้ชม พิกกี้มา โอ้พิกกี้ไม่ออกคูณสิบสองแน่เฮีย ไหลได้ไหม ไม่ออกครับ คูณสิบและหมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับหมุนสุดท้ายเราต้องออกนะ ไม่ออกโอ้โหเรียบร้อยครับ ได้มาเจ็ดร้อยยี่สิบแปดบาท เจ็ดเป็ด ซื้อไม้สุดท้ายแล้วกันนะท่านผู้ชมครับนะ ไม้นี้ไม้ สามพัน ไม้สุดท้ายครับท่านผู้ชมครับนะ ถ้าไม่ได้ไม่เป็นไรถือว่ามารีวิวนะ congratulation ครับนะ Piggy Pop ดูกันครับไม้นี้ ไม้นี้จะแตกไหม และพิกกี้ครับขอแถวแถวสี่ได้ไหมพิกกี้ พิกกี้วู้ คูณหนึ่งเองว่ะแต่ไม่เป็นไรแม่งเพิ่งมา เออหือเจ็ดสิบห้าบาทมาแล้วครับท่านผู้ชมครับ หมูทองเท่านั้นว่ะต้องหมูทองนะ โอ้ยไม้สามพันว่ะไม้สามพันไม้สามพันไม้สามพันต้องมา โอ้โหจบแล้วไอ้เหี้ยเหลือหมุนสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับ ถ้าช็อตนี้ไม่ได้นี่คือจบนะ โอเคอย่างน้อยได้ว่ะ โอเคต่อครับไปต่อครับ A แถว A A แถวนี้ A ต่อได้สวย สี่สิบสองคูณสี่ ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาไหม มาไหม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  เอาละครับนะหมูสีฟ้าแถวนี้ โอ้โหไม่เข้า ไม่เข้าไม่เป็นไรแต่ตอนนี้ขาดชมพูชมพูมาอือหือไม่เข้าครับแต่ไม่เป็นไรนะคูณห้าแล้ว คูณห้าไปแล้วแล้วบึ้มไหมไม่บึ้มครับนะขาดหมูอ่ะ คูณหกแล้วท่านผู้ชม พิกกี้ เออสองร้อยคูณออกไปดิ มาแล้ว หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบแปด นะฮะท่านผู้ชมครับ เอาละจัดพิกกี้ต่อได้เลยพิกกี้ต่อได้เลยพิกกี้มาคุณ โอ้โหน้องหมูเราครับ น้องหมูเราครับนะดูกันครับว่าจะแตกหรือเปล่าสำหรับน้องหมูเราแล้วมาอย่างนี้ มาอย่างนี้ขอเขียวแถวสอง เขียวแถวสองครับ สิทธิ์ลุ้น พิกกี้ออกพิกกี้แถวนั้นโอ้ ไม่มาครับแต่คูณแปดไปแล้วว่ะท่านผู้ชมครับนะ เชีย ของจริง เชี่ยหมูหมูคูณสิบ หมู โหเชี่ยหมูหมูหมูชมพูหมูชมพูหมูชมพูหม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 ูโหเชี่ยคูณยี่สิบสองไอสัตว์เอ้ย ไม่ได้หมูว่ะ เชี่ยเสียดายจัด สัตว์ คูณยี่สิบสองเนี่ยเมื่อกี้ โอเค คูณสิบเอ็ดไปสองร้อยเจ็ดสิบสองครับและสวยครับท่านผู้ชมครับนะ ลุ้นแถวนี้ครับลุ้นแถวนี้ต่อลุ้นแถวนี้ต่อหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทสีเขียวครับ ไปต่อได้ครับคูณสิบสองครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เคต่อครับ แบบนี้ซี่ไปต่อหมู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 ท้องหมูท้องหมูท้องเฮ้ยหมูท้องหมูท้อง หมูท้องหมูท้องหมูท้องแถวแรก ไม่ได้ว่ะไม่เป็นไร เมกาเวโอ้โหเย้ยเมกาเวไม่ออกคูณสิบสี่ไปแล้วท่านผู้ชม คูณสิบสี่ไปแล้ว ไม่ออกอีกแล้วครับ เชียร์เหลือหมุนหนึ่งหมุนสุดท้ายครับหมุนนี้หมุนสุดท้ายต้องออก โอ้โหจบเป็นที่เรียบร้อยครับท่านผู้ชมครับนะสำหรับเกมนี้ได้มาทั้งหมด สองพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาทว่ะ โอ้โหไม่เป็นไรขาดทุนสองร้อยนะถือว่ายังดีนะที่ได้กลับคืนมานะ สองหมื่นสี่พัน อย่างน้อยได้ขาดทุนสี่ร้อยแล้วกันสำหรับเกมนี้ Piggy Pop นะก็เกมที่สนุกเหมือนกันนะลุ้นลุ้นเมกะเวสนุกมากเลยนะเกมนี้เอาเป็นว่าฝากเกมนี้กันด้วยแล้วกันนะสำหรับ Piggy Pop ของ Pop View นะค่าย Deluxe เจ็ดเจ็ดนะท่านผู้ชมนะใครที่สำ สำหรับใครที่อยากเข้ามาเล่นก็มาลองเล่นกันได้เมกะเวเกือบแสนอะสำหรับเกมนี้แล้วเจอกันครับผมนะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยบ๊ายบายครับท่านผู้ชมครับนะ แล้วเจอกันครับท่านผู้ชม